กิจกรรมวันหยุดยาวในสัปดาห์นี้ คุณครูกับครอบครัวจะเดินทางเข้าเมือง
อ๋อเปลี่ยนเสื้อ
โดยเปลี่ยนเส้นทางใหม่นะคะ เพราะว่าคุณครูมีเป้าหมายว่าจะลองมาสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่ค่ะ
เอา
ที่โฮมมี่คาเฟ่ตำบลหนองผักนาค อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ Homie Cafe นะคะ นี่ บรรยากาศอีกแห่งหนึ่งนะที่เราจะพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสกับบรรยากาศ สบายๆเวลาตอนนี้ก็ 11 โมงครึ่งพอดีเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทานอาหารหนัก เราก็มาหาบรรยากาศก่อนเป็นการฆ่าเวลานะคะสตรอเบอรี่
นี่นะเอานี้ไหม
มีอะไร
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เอาก็ได้
เอาสตรอเบอรี่ชีสเค้ก
ช่วงที่เราคอยอาหารว่างนะคะ เราก็มาสัมผัสกับบรรยากาศรอบๆโฮมมี่กันนะคะ นี่อยู่ในบริเวณอำเภอสามชุกค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ 11:30 น.แดดจ้าเลยนะคะ แต่บรรยากาศบอกตรงๆหลักล้านเลยนะคะ ที่นี่ โฮมมี่ สามชุกสุพรรณบุรีค่ะ ก็เดี๋ยวคุณครูก็จะเดินพาเพื่อนๆชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนที่อาหารว่างจะมาเสิร์ฟนะคะค่ะตอนนี้เราก็อยู่ด้านข้าง เพื่อนๆดูด้านข้างนี่ บรรยากาศดีมาก อยู่กลางท้องทุ่ง มะขามเขาแต่งได้สวยมาก สุพรรณบุรีค่ะ บรรยากาศที่คุณครูจะพามาเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของคาเฟ่ค่ะ เราจะแวะก่อนที่เราจะไปทานอาหารหนักนะคะ เราก็มาแวะที่นี่ก่อน เป็นทางผ่านค่ะ เข้าไป ทานอาหารว่างเบาๆกันก่อนนะคะ อาหารว่างจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆขึ้นไป สัมผัสกับบรรยากาศภายใน แล้วก็ไปทานอาหารว่างกันด้านบนเลยนะคะ ไปตามคุณครูไปเลย
สวยไหม มันโล่งๆมันจะสวย
ลงไปข้างล่างสวยมากบริเวณเนี้ย ตรงบันไดลงไปเนี่ยสวย
ข้างบนโล่งๆมันก็ไม่ติดเลย นิดนึง
อันนี้ค่ะ เค้ก หน้าตาสวยน่าทาน
นี่ไง
แล้วถ่ายรูปด้วย ตอนนี้ก็ ทานอาหารว่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมีโปรแกรมต่อ จะไปไหนนั้นก็น่าจะทราบนะคะ เราจะไปทานอาหารหนัก
คลิปนี้เป็นคลิปสบายๆกับครอบครัวนะคะ เพื่อนๆก็มาร่วมสัมผัสกับบรรยากาศสวยๆสบายๆในต่างจังหวัดเพียงแค่นี้ก่อน ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้า ดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ